สบายดีพี่น้องเบิดสุคนเนาะทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้ก็พบกันคือเก่ากับพี่น้องเนาะกับพ่อใหญ่ลับมื้อนี้ก็ลงมาเฮ็ดวัดคือเก่าพี่น้อง เอารถไถมา ซอยไม้ทาสีพี่น้อง ตีเพดานให้ครูบาเพิ่นให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ ให้กำลังใจพ่อใหญ่ลับตลอดมาก็ขอขอบใจหลายๆ เพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ สิเปลี่ยนพยายาม แวะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเพื่อสุขคนให้กำลังใจกันและกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลงมาตัดหญ้าทำความสะอาดอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบุญ กุ้มข้าวพี่น้องเอ้ยทำความสะอาดด้วยก่อน หญ้าก็หลายๆพี่น้องเอ้ย อืม หกหลายพี่น้องเอ้ยวัดเฮาก็ มีแต่หญ้า หญ้าพี่น้องเอ้ยมันทันได้แตกเด้อนี่คันมันแตกนี่ เสื้อผ้ายางไปก็ติดโดยได้หญ้านี่ ไม่ตอนนี้ซอยเฮ็ดอันเส้นที่เพดานกุฏิให้ครูบาเพิ่นตัวนี้ ซอยจังก่อนพี่น้องเอ้ย ที่เพดานให้ครูบาเพิ่นครูบาเพิ่นให้ติดเพดาน เปิดหน้าเดียวเอาเอาขึ้นเครื่องซอยเลยแหละ อันนี้คือซ้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะไถกบแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี้พี่น้อง ที่ที่พื้นเพดานพี่น้อง
มันลมพัดน้ำมัน
ว่าแต่กี้มันก็บ่ได้แตก
แต่เลือดมันถูกแล้ว
ท่านใดมี น้ำจิตน้ำใจอุปโมทนาเนาะอยากร่วมสร้าง ศาลากุฏิใหม่เฮาก็ อุปโมทนาได้เนาะพี่เนาะติดต่อมาได้ทาง Facebook พ่อใหญ่ลำบุญหลายพี่น้อง
ได้
ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันพี่น้อง
พักยัง
อ่าพักเลยท้ายท้ายใหม่เนี่ย บัดนี้ก็เร่งทาสีพี่น้องเอ้ย สีมื่นเพราะว่าสิได้ ตีเพดานทางในพี่น้องเอ้ย พาเอาเร่งอยากขึ้นกุฏิใหม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญกุ้มเขาเลยก็สลองกุฏิใหม่เลยแล้วก็สิเคนให้ทางครูบาอาจารย์เลยพี่น้องเอ้ย ท่านใดบุคคลใดเนาะ มีน้ำจิตน้ำใจอยากอุปโมทนา สร้างสาวัดวารามนำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญเอากุศลนำกัน ก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ทาง Facebook พ่อใหญ่ลำบุญลายพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันแทงเต็งมาจากพัก
อันเดียวกับพ่อใหญ่ลำคนบ้านนอกพี่น้อง คนหาพลสิบ
ทำตากับตาเอาเหรอ
ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
มีเงิน
เอาบุญเอากุศลนำกันพี่น้อง สร้างสาวัดวาอาราม ขุดน้ำบ่อก่อศาลาพี่น้องเอ้ย
สบอกก่อสลา
ในบุญกุศลหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
สมาผู้เฒ่าได้บุญ
อืม อืม
มันขาผู้เฒ่าได้
<laughs>
คุณบอกก่อสลางะขาผู้เฒ่าบ่เอา
อืม
เดี๋ยวงานครับผู้สาวได้บุญ อ๋อสมาผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้
อืม
สบอกก่อสลาสมาผู้เฒ่า
จะลบออกซะก่อน นี่ไปเอาแล้วเน็ตเนี่ย
คำละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถ้าแล้วนี่ก็คือสิเลิกลากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำท่านผู้ชมหลาย หวังว่าคลิปหน้าคงพบกันใหม่ สบายดี